ความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตของเรานั้นย่อมอยู่กับธรรมชาติที่ จิตของเราอยู่เหนืออารมณ์ ต้นหมากรากไม้ทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังนั้นมันเกิดจากธรรมชาติ มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นมันก็ตายของมันอย่างนั้นมันก็ โตของมันอย่างนั้นมันก็เพิ่งเกิดของมันอย่างนั้นเป็นธรรมชาติของต้นไม้ ส่วนธรรมชาติของจิตเราที่มันเกิดดับที่มันปรุงแต่งแสวงหาทุกข์ ที่มันปรุงแต่งแสวงหาสุขที่มันปรุงแต่งแสวงหาทางหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้น ย่อมมีองค์ประกอบที่สำคัญองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้เราฝึกสติ สร้างสมาธิแยกแยะด้วยปัญญาเมื่อมีสติสมาธิปัญญาเป็นเครื่องแยกแยะแล้ว ย่อมรู้เท่าทันกับธรรมชาติที่มีอยู่ประจำโลก ธรรมชาติที่มีอยู่ประจำโลกนั้นเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นเอง ส่วนธรรมชาติที่มีอยู่ในจิตเป็นเรื่องของธรรมล้วนๆที่เราจะนำจิตของเราไปให้เป็นอย่างไร ธรรมทั้งหลายที่เกิดดับประจำโลกมนุษย์นี้ธรรมทั้งหลายก็สร้างความสุขความทุกข์ให้กับโลก เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น ดังนั้น โลกมนุษย์เราก็ไม่ได้ต่างอะไรกับธรรมชาติที่มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ต้นดำต้นขาว ต้นสูงต้นต่ำต้นตรงต้นไม่ตรงอันนี้คือธรรมชาติของต้นไม้ ส่วนธรรมชาติของจิตนั้นย่อมเป็นเช่นเดียวกัน คิดคดโกงคิดตรงคิดคดโกงคิดนิ่งคิดฟุ้งซ่านคิดปรุงแต่งทั้งหมดเป็นธรรมชาติของอารมณ์จิตที่ บ่งบอกถึงสติสมาธิปัญญาเป็นเครื่องควบคุมพฤติกรรมของจิตนั้น จิตคือพุทธะตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ดูลท่านกล่าวไว้นั้นสำคัญ จิตที่ปรุงแต่งแสวงหาทุกข์จิตที่ปรุงแต่งแสวงหาธรรมจิตที่ปรุงแต่งแสวงสิ่งที่เกิดดับทั้งหมด เป็นเรื่องของอารมณ์จิตทั้งหมด ท่านให้ทำสติสมาธิให้รู้เท่าเข้าใจชัดแล้วก็ปล่อยวางรักษาเราจะสังเกตเห็นลักษณะของต้นไม้ว่าชื่ออะไรชื่ออะไรนั้นอยู่ที่ใบ อยู่ที่กิ่งก้านสาขาอยู่ที่ราก แล้วเราจะมองเห็นว่า ต้นไม้นั้นชื่ออะไร เราจะมองเห็นว่าต้นเล็กต้นใหญ่ตามความของธรรมชาตินั้น ส่วนมนุษย์ของเรานั้นจะมองเห็นธรรมชาติที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ที่มีทุกข์เป็นเครื่องอยู่ก็ดูจากอาการสามอย่าง หนึ่งกริยาการของการกระทำสองกริยาการของการพูดสามกริยาการกับความนึกคิด เป็นธรรมชาติที่บ่งบอกถึงจิตภายในที่ สุขุมไม่สุขุมเป็นธรรมชาติที่บ่งบอกถึงจิตภายในที่ละเอียดไม่ละเอียด เป็นธรรมชาติของจิตภายในที่หยาบกร้าน ส่วนรากไม้ที่โผล่มาจากดินก็คือธรรมชาติฝนมันตกแล้วมันแซะดินออกจากราก แล้วรากมันก็โผล่ จิตของเรานั้นเมื่อถูกอารมณ์ของเป็นโทสะโมหะโลภะครอบงำแล้ว มันจะทำให้จิตของเรานั้นโผล่ออกมาเหมือนกับรากไม้ที่ถูกดินแซะออกแล้วมันก็จะโผล่ออกมาธรรมชาติของมันอย่างนั้น ดังนั้นผู้รู้ทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวถึงหลักสำคัญของชีวิต ถึงมียาที่สำคัญ มีอาวุธที่สำคัญในการสร้างจิตของเราให้มีพุทธะสร้างจิตของเราให้รู้ธรรมชาตินั้นก็มีพร้อมอยู่ที่พวกเราทุกคนแล้วที่เราเรียกว่าสติสมาธิและปัญญานั่นเอง ส่วนสติสมาธิปัญญาจะเข้มแข็งหรือแข็งแกร่ง มันอยู่ที่ทานศีลภาวนา ทานแปลว่าการไตร่ตรองมีเมตตาเป็นเครื่องกำกับ ศีลแปลว่าการกลั่นกรองปิดบังปกปิดบาปกรรมไม่ให้เกิดขึ้น ส่วนภาวนาแปลว่าฝึกทำจิตให้เจริญขึ้น ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าจงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัท วันนี้พวกเราทุกคนทุกท่านมีโอกาสดีได้อยู่กับหลวงพ่อหลวงปู่ หลวงปู่ฝั่งขวามือสุดเรียกว่าหลวงปู่นวย หลวงปู่ต่อมาเรียกว่าหลวงปู่นายหลวงปู่ที่นั่งอยู่ตรงกลางเรียกหลวงปู่จิ๋วส่วนหลวงปู่ที่อยู่ซ้ายสุดเรียกว่าหลวงปู่สุข สุขนั่นเป็นสิ่งที่บุคคลปรารถนา แล้วก็นวยนั้นก็คืออำนวยทุกสิ่งทุกอย่าง หลวงพ่อนายนั้นก็เมื่อเข้าถึงธรรมแล้วจิตก็เบื่อหน่ายในโลกมนุษย์ที่เกิดดับเพราะฉะนั้นท่านจึง เข้าไปสู่หลักธรรมอยู่ชั้นสูงส่วนหลวงพ่อจิ๋วนั้นแปลมาจากเพชรพลอยจิวเวลรี่แปลว่าเพชรแปลว่าพลอยที่มีอยู่ประจำโลกเป็นสิ่งที่มีค่าดังนั้นหลวงพ่อนวยหลวงพ่อนายหลวงพ่อจิ๋วหลวงพ่อสุขจึงเป็นเครื่องหมายของธรรมธรรมชาติแห่งธรรม ดูต้นไม้ข้างหลังหลวงพ่อมีต้นเล็กต้นใหญ่ดูรอบๆตัวก็มีต้นเล็กต้นใหญ่เป็นธรรมดาสวัสดี
สาธุ
นี่นี่หลวงพ่อดูต้นไม้งามผมชอบ
อืม อืมชอบครับ